สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามาพบพ้อกันอีกเช่นเคยมื้อนี้ก็จะมีอ่าเมนูส้มปลาจ้ากับ อ่า เกี๊ยวพันเห็ดเข็มทองจ้ะแล้วก็จะมี สาหร่ายมากินนำจ้ะมากินควบคู่กัน แล้วก็ข้าวเหนียวจ้ะ มาจ้ามาแซ่บๆนำกันใกล้จะเป็นแบบเมนูสวน แบบศูนย์รวมอะทุกอย่างอะจ้ะตอนนี้ <laughs> มาแซ่บๆนำกันจ้ะ ข้าวเหนียวกับส้มปลา ตอนใหญ่ๆเลยจ้ะ ตอนใหญ่ๆชิ้นใหญ่ๆ พี่น้องพากันได้หยังกินข้าวเช้าน้อจ้ะมื้อนี้ อืมแซ่บ โดนๆกินเทื่อจ้ะแซ่บ สาหร่ายอะ อืม เห็ดเข็มทอง แซ่บอะ คลิปนี้ก็ขอจบในเพียงเท่านี้ ถ้ากินบ่เบิดก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้า อย่าลืมติดตามน้องเล็ก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องเล็กเด้อเด้อจ้าเป็นกำลังใจให้กันเด้อจ้า พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าบ๊ายบายจ้า พ่อพี่น้อง